เอ ดี โอ อาร์ เอ ส่งเพลงสุดเดือด Betrayal พร้อมยกระดับความมัน เก็บความโกรธแค้นแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อต่อสู้กับความจริงอันโหดร้ายบนโลกใบนี้ นี่คือสิ่งที่ เอ ดี โอ อาร์ เอ อะโดรา วงดนตรีลูกผสมไทยญี่ปุ่นจากค่าย เจเนอร์แลบ ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Music ที่ประกอบด้วยสมาชิก สี่ คน จี ที กีตาร์ นักร้องนำ กีตาร์ เปียโน ฮิโรชิ ฮิโรชิ กีตาร์ ทา ต้า เบส และน้ำ นาม กลองได้ถ่ายทอดลงใน Betrayal ซิงเกิลใหม่สุดเดือดของพวกเขาที่ยกระดับความมันยิ่งขึ้น โดยการ featuring กับเต้ มือกีตาร์จากวง The Darkest Romance ที่เข้ามาเติมเต็มเสียงกีตาร์โซโล่สุดทรงพลังเสริมให้เพลงมีมิติที่แปลกใหม่ยิ่งขึ้น ซึ่งเพลงนี้เล่าเรื่องราวของเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ถูกแก๊งมาเฟียนักฆ่าอุปการะและเติบโตขึ้นในโลกที่โหดร้าย โดยคนกลุ่มนี้อ้างว่าพวกตนเป็นครอบครัวที่ช่วยเหลือเขาจากความเดียวดาย แต่ความจริงแก๊งมาเฟียนี้คือกลุ่มคนที่สังหารพ่อแท้ๆของเขาเองแม้จะเติบโตมาด้วยกันแต่หัวใจของเขาไม่เคยลืมความจริง เขาเลือกที่จะปกปิดตัวตนแสร้งเป็นเด็กที่ภักดี คอยสั่งสมความแข็งแกร่งและรอเวลาที่เหมาะสมวันที่จะหันคมดาบเข้าหาผู้ที่เลี้ยงดูเขามา เพื่อทำลายแก๊งนี้จากภายในในส่วนของ part ดนตรีมาพร้อมกับการผสม ผสานที่ลงตัวระหว่างแนวร็อกและเมทัลที่ยังคงเอกลักษณ์ของ เอ ดี โอ อาร์ เอ ไว้ได้อย่างชัดเจน สะท้อนถึงความหนักแน่นและความโกรธแค้นผ่านจังหวะที่ดุดันและท่วงทำนองที่ทรงพลัง เสียงกีตาร์และฟัสเบสที่หนักหน่วงดังกึกก้องถ่ายทอดอารมณ์ของตัวเอกที่เต็มไป ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะต่อสู้กับความจริงอันโหดร้าย ติดตามชมมิวสิกวิดีโอ Betrayal เอ ดี โอ อาร์ เอ Feat The Darkest Romance เอ ดี โอ อาร์ เอ อะโดรา วงดนตรีลูกผสมไทยญี่ปุ่นศิลปินใหม่จากค่ายเจเนอร์แลบประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด สี่ คนคือ จี ที กีตาร์ นักร้องนำ กีตาร์ เปียโน ฮิโรชิ ฮิโรชิ กีตาร์ ทา ต้า เบส และน้ำ นาม กลองวงที่รวบรวมองค์ประกอบ หลากหลายแนวเพลงไม่เพียงแต่ร็อกเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึง อาร์ บี แจ๊ส และ J-Pop โดยเน้นการรวมท่วงทำนองที่คุ้นเคย ชวนฟังติดหูมาสื่อสารในรูปแบบดนตรีใหม่ๆ ผ่านบทเพลงที่เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด และล่าสุดกับผลงานซิงเกิล เอ็ม เอส Brainwash โดยวง เอ ดี โอ อาร์ เอ ได้ให้สัมภาษณ์ที่มาของวงว่า จุดเริ่มต้นจากกีตาร์เคยมีประสบการณ์อยู่ที่ญี่ปุ่นมาก่อน และฮิโรชิก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น รวมถึงต้าและนามก็สนใจดนตรีแนวนี้ พวกเราเลยตัดสินใจรวมกันทำวงเป็นญี่ปุ่น เรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากจริงๆ แต่เราไม่อยากให้มีคำว่ากำแพงภาษามาเป็นตัวกั้นในการให้เราทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร เราควรมีอิสระในการสร้างดนตรีเพราะดนตรีก็คือศิลปะอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้ อะโดรา เคยปล่อยผลงาน อี พี อัลบั้มจำนวน ห้า บทเพลงจาก ห้า ไอเดียเรื่องราวที่มีความหลากหลายในแนวดนตรี จนมาถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดภายใต้ค่าย เจเนอร์แลบกับเพลง เอ็ม เอส Brainwash เล่าถึงความสัมพันธ์แบบ Toxic Relationship ที่ดูเหมือนคนทั้งคู่จะคบหาไปกันได้ดี แต่ทุกอย่างกลับเป็นแค่ภาพลวงตา ราวกับว่าตัวเราเองกำลังถูกล้างสมองให้รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่นั้นคือความสุข ทั้งที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่